เชิญน้องๆแนะนำตัวได้เลยครับ
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ ส่งเสียงดังๆกับ PROXIE ส่งเสียงมาอย่าหยุดจ้า วู้ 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 พี่กุ๋ยฮะเราขึ้นเวทีกันดีฮะพี่กุ๋ย เชิญฮะพี่กุ๋ย เชิญฮะเชิญฮะ สวัสดีหนุ่มๆ PROXIE ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงกรี๊ดถล่มทลายห้างแตกต้องยอมเลยห้างแตกจริงๆนะฮะนี่หกหนุ่ม ทักทายหัวหน้า PROXIE หน่อย นะฮะเชิญนั่งดีกว่าฮะทุกท่านครับเชิญฮะ วันนี้มีหกหนุ่ม PROXIE แล้วก็มีพี่กุ๋ยอยู่ด้วยนะครับเอาล่ะเป็นไงบ้างทุกคนตื่นเต้นไหมวันนี้ก็คือแฟนๆมากันอย่างล้นหลามห้างแตกพี่กุ๋ย
ห้างแตกค่ะ
ห้างแตกต้องยอมแล้วจริงๆนะฮะสำหรับ PROXIE สำหรับ T-Pop ไทยเราไม่ธรรมดาจริงๆตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับผมเมื่อเช้าเมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ หัวใจรู้สึก
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตื่นเต้นเหรอครับ
ใช่ครับนอนไม่ค่อยหลับหัวใจมันกระสับกระส่ายครับ
ใช่
แล้วยังไงฮะวันนี้มากันแฟนๆเยอะมากจริงๆ
จริงๆพวกเราก็ คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าวันนี้ เรา USER ที่น่ารักของพวกเราจะมาให้กำลังใจพวกเรากันล้นหลามขนาดนี้นะครับเมื่อกี้ตอนที่พวกเราออกมาเราก็มองไปรอบๆมี USER ที่น่ารักของพวกเราอยู่ทุกชั้นเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ต้องยอมนะ PROXIE เนี่ยเขาพรีเซนเตอร์แน่นนะพี่กุ๋ยต้องยอมเขาจริงๆนะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ BROTHER
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ จริงๆ PROXIE ก็ พวกเราก็เพิ่งเดบิวต์มาแบบยังเป็นน้องใหม่อยู่นะยังเป็นน้องใหม่แล้วก็ได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่มีประวัติมายาวนานอย่าง BROTHER นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส PROXIE มากๆเลยครับผม
นะฮะมาในครั้งนี้มาในคอนเซ็ปต์ไปให้สุด way ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ไปให้สุด way ในสไตล์ของ PROXIE เป็นยังไงฮะ
อันนี้คือทีละคนหรือว่าเป็นกลุ่มนะครับ
ได้หมดอยากจะพูดพร้อมกันก็ได้ฮะ
เอาพร้อมกันเลยเหรอครับ
ได้ลองดูไหมล่ะ
ต้องบอกเลยว่าพวกเรา PROXIE เนี่ยแบบว่าเป็นพวกเรา 6 คนไปกันสุด way มากจริงๆครับผมเพราะพวกเรามีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงมารวมกันเป็น PROXIE ได้ในวันนี้เพราะพวกเรามี passion เดียวกัน แล้วก็สู้ไปด้วยกันจนแบบเต็มที่ไปสุดทางสุด way จริงๆครับผม ใช่ครับตาลุกเป็นไฟแบบว่า
ไปให้สุด way
ไป สุด way เลยครับ
ไปให้สุด way และชวนแฟนๆไปให้สุด way กับเราไหม
ไปด้วยกันไหมครับ
ไปไหมครับไปไหมครับ
ไปครับไปด้วยนะ
ไปนะ แต่ละคนก็จะดูแลในแต่ละ part ของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับพี่กุ๋ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่กุ๋ยฮะมีวิธีการเลือกยังไงบ้างฮะ
อ๋อก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้กับทางพี่นุ้ยตั้งแต่ต้นนะคะว่าเรามีการทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ฮะ
เราดู character ของน้องๆทั้งหมด 6 คนนะคะอย่างตัวคนแรกเลยเนี่ย น้องกรณ์นะคะน้องกรณ์ส่งเสียงให้น้องกรณ์หน่อย
คุณหมอ
ค่ะ คุณหมอ
คุณหมอ
ค่ะ ที่ทาง BROTHER เรามองไว้ก็คือเราให้น้องกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ ใน part ที่เป็นปรินเตอร์
อ๋อ
นะคะเพราะว่าก็น่าจะเหมาะเพราะว่ากำลังศึกษาอยู่นะคะแล้วก็จะได้ปริ้นหรือว่าเอาไว้อ่าน assignment นะคะ
ฮะ
คนต่อมานี้เนี่ยจะเป็นน้องกันค่ะ
กันฮะ
ส่งเสียงให้น้องกันหน่อย น้องกันเนี่ยอย่างที่user ทราบกันนะคะน้องเป็น leader
ฮะ
ค่ะมีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะคะรวดเร็วเราก็เลย
ฮะฮะ
เลือกให้เป็นสแกนเนอร์
สแกนเนอร์
เพราะสแกนเนอร์ของ BROTHER เราสแกนได้เร็ว
อ่า
นะคะ คนต่อมาเนี่ยค่ะน้องอองลี
อองลี
น้องอองลีเนี่ยน้องเป็นคนที่เราดู character แล้วน้องเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์
ฮะ
นะคะน้องชอบ เหมือนประดิษฐ์ DIY นะคะเราก็เลยเลือกสินค้าที่เป็น P-Touch Cube นะคะที่มันจะคล้ายๆเป็นฉลากนะคะแล้วก็คล้ายๆสติกเกอร์นะคะเอาไว้ติดทำงาน
อ๋อ
DIY อันนี้เราก็เลยเลือกให้น้องอองลีช่วยเป็นตัวแทนให้กับ
ฮะ
BROTHER สินค้านี้นะคะ ส่วนคนต่อมาก็นั่งข้างๆพี่กุ๋ยเลยนะคะน้องวิกเตอร์
วิกเตอร์
น้องวิกเตอร์เนี่ยอย่างที่ถ้า user เห็นนะคะน้องก็จะมี character ที่ชัดเจนมากๆในเรื่องของแฟชั่นนะคะในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ เราก็เลยเลือกให้น้องเป็นตัวแทนของทางฝั่งจักรเย็บผ้าแล้วก็ตัว Scan and Cut ที่เป็นเครื่องติดตัดสติกเกอร์
อ๋อ
แต่บนเสื้อนะคะเขาจะเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ตรงกับ character ของน้องวิกเตอร์มากๆ
ฮะฮะ
คนต่อไปก็คือขวาสุดเลยค่ะ
เหลือคิม โชกุนฮะ
น้องโชกุนค่ะ น้องโชกุนเนี่ย ด้วย look ของน้องเนี่ยเราเห็นว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น street brand แต่งตัวเป็นแนว
ฮะ
street นะคะ เราก็เลยเลือกให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของเครื่องปริ้นผ้าของเรานะคะ ที่เราเรียกว่า GTX นะคะ เป็นเครื่องสกรีนเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็ให้น้องมอบให้น้องเป็นตัวแทนทางฝั่ง GTX บ้านเรานะคะ
ฮะ
คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้าย
คิมฮะ
น้องคิม น้องคิมเนี่ยด้วย character ของน้องนะคะ น้องค่อนข้างที่จะสนุกสนาน entertain นะคะ
ฮะ
ชอบร้องเพลงชอบเต้น เราก็เลยให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของทางฝั่ง BMB ก็คือเครื่องเสียงของ BROTHER ของเราค่ะ
รับผิดชอบกันไป
ค่ะ รับผิดชอบ
คนละตัว
ค่ะ
รับผิดชอบกันไปในแต่ละ
สินค้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สินค้านะฮะ ในโฆษณามีสีสันประจำตัวของแต่ละคนด้วยให้น้องๆทุกคนค่อยๆเล่าดีไหมว่าของใครสีอะไรแล้วก็สื่อสารอะไรบ้างดีไหมฮะเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากคนริมทางขวาสุดของผมดีกว่าครับ
โชกุนฮะ
คุณเหรอครับของโชกุนนะครับจะเป็นสีเขียวสีประจำตัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ในเครื่องขอบคุณครับผมส่วนเครื่องที่คุณได้คือเป็นเครื่อง GTX ครับผมเป็นเครื่องพิมพ์ภาพแบบดิจิตอลครับผมซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแบบแบรนด์เสื้อยืดอย่างนี้สามารถออกแบบแล้วพิมพ์ลายออกมาได้เลยครับผม
อ่า
ใช่ลวดลายสวยงามมากครับผม
ฮะฮะฮะ
ใช่ครับผม คนต่อไปได้เลยครับพี่กรณ์
คุณหมอฮะ
ครับผมก็ของกรก็จะเป็นสีชมพูครับซึ่งเป็นสีประจำตัวใน PROXIE ของกรอยู่แล้วครับแล้วก็ เครื่องที่ได้รับก็เป็นปรินเตอร์นะครับก็เป็นเครื่องที่แบบใช้ได้ในทุกๆวัยจริงๆอย่างกรเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับก็สามารถใช้ทำเอกสารปริ้นการบ้านอะไรอย่างนี้ได้ครับแล้วก็สำหรับวัยทำงานก็ยังใช้ได้ครับเชื่อว่า ควรจะมีไว้ทุกบ้านจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าพูดแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นการอวยผู้บริหารหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบ้านดีเจนุ้ยก็ใช้ปริ้นของ BROTHER อยู่นะฮะ มีงานครั้งหน้าเมื่อไหร่ฮะ ทำไมผู้บริหารเงียบเลย <laughs> เชื่อว่าใครๆก็ใช้นุ้ยว่านะเพราะว่าเป็นอะไรที่ ต้องใช้และอยู่คู่กับเมืองไทยมานานด้วยนะฮะอ่ะคิมฮะ
ครับ หากพวกเรานั้นชอบ BROTHER จึงตบมือพลัน ครับขอบคุณครับ ก็สำหรับของคิมเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับผม แล้วก็แน่นอนว่าสำหรับสาย entertain แบบพวกเรา PROXIE นะครับก็ต้องเครื่องนี้เลยครับผมกับชุดเครื่องเสียง BMB ครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยใช้ได้ทั้งซ้อมร้องและซ้อมเต้นก็คือครบจบในเครื่องเดียวเลยครับผม
ฮะ กันครับ
ครับผมก็อย่างของกันจะเป็นสีประจำตัวของกันจะเป็นสีส้มครับผมซึ่ง ของกันเนี่ยที่กันได้รับนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องสแกนเนอร์ครับผมซึ่งมันมีความสอดคล้องกับสีส้มตรงที่ว่ามันจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ที่สำคัญคือพกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายครับ
อองลี
ครับ ครับผมก็ ของนี่เป็น ครับผม ของนี่เป็นสีฟ้าครับผม
อองลี
ครับ ครับก็ของเราเป็นสีฟ้าครับผมแล้วก็เครื่องที่เราได้ก็คือเครื่องพิมพ์ฉลาก
ฮะ
P-Touch Cube ครับผม
อ่า
ก็เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำ DIY scrapbook นะครับผมแล้วก็เป็นตัวพิมพ์แบบทำเป็นพวกริบบิ้นหรือว่าสติกเกอร์ได้ครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกันครับผม
อ่า อ่า
ใช่ครับ
วิกเตอร์เหรอฮะ
ครับผม ของผมก็เป็นสีม่วงครับ เป็นสีประจำตัวของ PROXIE
ฮะ ฮะ
แล้วก็ ชิ้นที่ผมได้ก็คือเครื่องจักรเย็บผ้าครับ แล้วก็สแกน die-cut ครับผม ก็เอาไว้ ดีไซน์แฟชั่นเนี่ยครับผม ก็เอาไว้ die-cut เสื้อผ้าแล้วก็สติกเกอร์ออกมา ประดับเสื้อผ้าได้ครับ
ก็ต่างคนต่างดูแต่ละผลิตภัณฑ์เหมือนที่พี่ปุ๋ยบอกไปนะฮะก็แฟนๆไปติดตามมาได้เลยนะฮะโดยเฉพาะทั้ง6คนก็คือติดตามทั้ง6ผลิตภัณฑ์ได้เลย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อยู่แล้วนะฮะในโฆษณาเห็นว่ามีท่าด้วยก็คือท่าตัว P และ B ใช่ไหมใช่ไหมฮะปกติ PROXIE ก็จะมีท่าตัว
ใช่ครับใช่ครับ
P อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมตัว P จะเป็นท่าประจำวงของพวกเราครับผมใช่
แต่ แต่ครั้งนี้เป็น P และ B มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยทำให้ดูได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะมีการเติมนิ้วเข้าไปเป็นมือซ้ายครับผมสองนิ้วเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัว B ครับผมอย่างนี้ครับ เป็น B ใหญ่ครับ B brother ครับผม ใช่ทุกคนสามารถทำกันได้นะครับ Let's go let's go ครับ
เออ
ใช่
ทำนี่อุ้ยใจน้องคนนี้เขาทำตามด้วยน่ารักมาก
ไหนครับ
เขาแค่เล็บหรือทำตามเราอยู่
อันนั้นถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
น้องละฮะน้อง ใช่ไหมดูสิ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
หมอดูสิว่าเขาทำถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในทำโชว์หน่อยได้ไหมฮะทำโชว์ให้หนุ่มๆเขาเช็คหน่อยว่าถูกไหม อ่ะทำเป็นตัวอย่างก่อน อาจารย์ก็ได้ฮะทำตัวอย่างหน่อย แบบนี้นะ PROXIE X BROTHER นะฮะ BROTHER X PROXIE นะฮะในทำซิทำเช็คเลยเช็คเลยมีใครทำถูกทำผิดทำผิดเดี๋ยวจะให้ลงไปจับมือทำเลย แต่นุ้ยจะเป็นคนลงไปทำเอง นะฮะ ทำไมรีบปฏิเสธล่ะจ๊ะ ทำไมปฏิเสธเร็วอ่ะ นะฮะอันนี้ก็เป็นท่าด้วยนะฮะก็ไปทำกันได้นะทำลงโซเชียลแท็ก PROXIE ได้แท็ก BROTHER ได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ปุ๋ยครับนะฮะเอางี้ดีกว่าถ้าให้เลือกมีโจทย์คำถามมาให้นะฮะถ้าให้เลือกสินค้าหนึ่งอย่างให้ user เราจะเลือกสินค้าอะไรให้และเพราะอะไร ฮะ
มาต้องบอกก่อนเลยว่า BROTHER มีสินค้าแบบมากมายแบบให้เลือกมากๆครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกสินค้าสามารถเหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือว่าการทำงานของแต่ละคนได้ใน user ของพวกเรานะครับ เชื่อว่าทุก Product เนี่ยสามารถแบบเข้าได้กับ user ตั้งแต่มีตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่แบบ T Touch Cube ใช่ไหมครับเครื่องพิมพ์ฉลากไปยันแบบเครื่องพิมพ์ผ้า GTX เลย
ใช่
อ่า
แต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งจริงๆเลือกอะไรครับพี่กัน
ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
ถ้ามีอย่างหนึ่งการคิดอันเขาเรียกว่าคำตอบแรกที่ขึ้นมาในใจของกันเลยแล้วกันนะครับ
อ่า
น่าจะเป็นเครื่องเสียง BMB ครับ
อ่า
เพราะว่าทุกๆงานที่พวกเราไปออกงานต่างๆ ใช่ไหมครับเหล่า USER ของพวกเราก็จะใช้เสียงในการให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ร้องเพลงไปกับพวกเราค่อนข้างเยอะ
อ๋อร้องตามร้องตาม
เราก็เลยเป็นห่วงเส้นเสียงของเหล่า
อ๋อ
USER ของพวกเราด้วยเราก็เลยคิดว่าถ้าได้เครื่องเสียงดีๆ
อ๋อ
มีไมค์ดีๆ USER ของเราจะได้เจ็บคอน้อยลง แล้วก็เสียงจะได้ส่งมาถึงพวกเราได้ชัดมากขึ้นด้วยครับ
ต่อไปนี้ก็คือ user ต้องพกเครื่องเสียง
BMB
ติดตามตัวเองไปด้วยนะจ๊ะ นะฮะเพราะว่าพวกเราแคร์ถึงเส้นเสียงของ
User
user ทุกคน <laughs> ต่อไปนี้ก็คือกล้องตัวหนึ่งเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งเก๋นะพี่กุ๋ยฮะเห็นด้วยไหม <laughs> ดีไหมครับพี่จัดไปพี่กุ๋ยบอกว่าจัดไปจัดไปครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ดูโฆษณาของน้องๆกันไปบ้างแล้วนะฮะ อยากรู้ว่าตอนถ่ายทำสนุกสนานขนาดไหนมีเรื่องอะไรเมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนถ่ายทำนี่จริงๆ ระหว่างถ่ายทำแต่ละฉากของแต่ละคนเนี่ยจะมีการเต้นด้วย แล้วก็มีสีประจำตัวด้วยครับผมใช่เป็นสีของ PROXIE อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อย่างฉากคุณก็จะเป็นสีเขียวของแต่ละคนจะเป็นสีของตัวเองเลยครับพี่หนุ่ยครับผมแล้วก็
ฮะฮะ
ต้องบอกเลยว่าจะมีการแบบ freestyle dance ในการเต้นของแต่ละคน
อ่า
ใช่ก็จะแบบว่าสนุกแบบเป็นแต่ละแบบของตัวเองไป
เหมือนพวกเราก็ได้รับเลือก product มาให้แบบเหมาะกับ character ของแต่ละคนจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วก็บวกกับสีด้วย ก็เลยมีความแบบใส่ character ของพวกเราในแต่ละ scene ของพวกเราไปสุดๆเลยอะครับแต่ของกรก็จะแบบเต้นสุดๆเลยกับปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สามารถไปชมกันได้ครับ
ใครฟรีสไตล์แล้วแบบเพื่อนๆคิดว่าแบบว่าโดดเด่นที่สุดขอให้เลือกหนึ่งคน
ต้องวิกเตอร์เลยฮะ
โอ้โหน้องน้องวิกเตอร์ครับ
หรอ
น้อง
วิกเตอร์
หรอ
ส่งน้องเล็กของผมไปฮะ
คุณอันนั้นมันในโฆษณาไงแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเห็นตรงนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่กุ๋ย เราจะทำยังไงวิกเตอร์ มันจะสามารถไหม
ต้องมี beat หรือเปล่าพี่กัน
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ก็ได้น้อง
พี่ beatbox ได้เลย
พี่ขอ beat ขอ beat ขอ beat
เดี๋ยวเราทำเพลงนะเราทำเพลงนะ
พี่ขอ beat
เออ ไอ้ จ้า จ้า บาเดอร์ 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 บาเดอร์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 เอ้ยบาเดอร์เอ้ยบาเดอร์เอ้ยบาเดอร์
จบ
อันนี้ตะกี้ขึ้นค้างนะครับตะกี้ขึ้นค้าง
อะไรนะอะไรนะทำไมนะ อะไรนะ หลายคนบอกว่าน่ารักมากใช่ไหมฮะอยากเห็นพี่กุ๋ย พี่กุ๋ย พี่กุ๋ยลองดู
ไม่รู้อย่าโยน
พี่กุ๋ยน่ารัก
เต้นกับน้องๆได้ไหม
มันจะมีผลต่อนุ้ยในงานหน้าไหมฮะถ้าพี่กุ๋ยเต้นวันนี้
มีค่ะ มี
มีใช่ไหมฮะ
หนุย
คุณร้องไปด้วยเต้นไปด้วยได้ไหมอ่ะ6 คนเลยอ่ะ
หกคนเลยรวมพี่นุ้ยด้วยได้ไหมครับ
พี่หนุ่ยด้วยได้ไหมครับ
member ลับเหรอใช่ member ลับเหรอ
member ใช่ ครับ
ยินดีนะฮะ
แต่ถ้านุ้ยด้วยถ้าคนเยอะพี่กุ๋ยพอไหมล่ะ
Freestyle dance
พี่กุ๋ยเอาหน่อย
ได้ค่ะ
โอเคพี่กุ๋ยด้วยนี่ มา
เราได้
มา
ก็คือเราทำดนตรีเองเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อะไรนะจ๊ะ
เราทำ sound เองเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ทำเองเลย
เราทำเองนะ
ทำเองเล่นเองเต้นเอง
เอา five six seven eight
ใช่ Brother brother
Let's go Let's go Let's go Let's go
brother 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 brother
แต่ว่า พอดีแล้วกำลังพอดีกำลังพอดี
พอดีพอดีเลย
หกคนไม่เป็นไรหรอกเป็นห่วงพี่กุ๋ยคนเดียว ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็คือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแต่ว่า ไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าทั้ง6คนมีความพิเศษมาให้กับแฟนๆด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะบอกอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมฮะฝากอะไรกับแฟนๆหน่อย
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้มากๆครับผมก็ เราจะไปกันให้สุดเวกันครับ
ไปให้สุดเลยครับไปให้สุดเลย
นะฮะและสุดท้ายแล้วขอให้ผู้บริหารของเราพี่กุ๋ยครับฝากอะไร ถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยฮะพี่กุ๋ยฮะ
ค่ะก็ อยากจะฝากน้องๆ user นะคะเป็นพลังของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่จะช่วยพัฒนาให้พวกเราเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าในอนาคตได้อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย BROTHER เราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนทุกความฝันนะคะให้ทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาขอให้ทุกคนตั้งใจและไปให้สุดเวค่ะ
ตั้งใจแล้วไปให้สุด เว้นะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ PROXIE นะฮะและพี่กุ๋ยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือฮะ ลำดับต่อไปเราจะมา ถ่ายภาพร่วมกันนะครับน้องๆยืนได้เลยนะครับและพี่กุ๋ยด้วยนะฮะเดี๋ยวช็อตแรกเป็นช็อตที่พี่กุ๋ยถ่ายกับน้องๆ ได้ข่าวว่าพวกคุณไปทำ scrapbook กันมาถูกไหม
ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะ
ทำเองกับมือหมดเลยครับทั้งสองอันเลย
ทำเองกับมือนะมีกี่รางวัล
ใช่ครับ มีสองรางวัล
สองรางวัล มี2 รางวัลนะตอนทำเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ต้องบอกว่าตอนทำเนี่ยเราใช้ อุปกรณ์ของ BROTHER ครับผม
อ่า
มีเครื่อง P Touch Cube แล้วก็ Scan and Cut แล้วก็ Printer ครับผม ต้องบอกเลยว่าจะมีสติกเกอร์แบบว่าหน้าตาน่ารักมากมายพวกเรานั่งตั้งใจทำกันมากครับพี่ดุยแบบว่าทุกคน
ฮะ
แล้วก็
อยากให้ทุกคนได้นะครับ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเห็นข้างนอกอย่างนี้ครับ ข้างในมีครับผม
ใช่ข้างในก็มีรายละเอียดเล็กน้อย
ใช่ ไม่เล็กนะพี่ว่า
เยอะแยะเลย
เราใส่มาเยอะอยู่นะ
หาพูดแล้วไม่เห็นภาพเราไปดูภาพตอนพวกคุณทำกันดีกว่าไหม
เฮ้ย
ดีไหม
ได้เลยครับ
ได้ครับ
มีภาพมาให้ดูด้วยฮะหลบหน่อยมาที่ข้างเวทีกันเถอะฮะทุกคน นะฮะแล้วก็มาติดบอร์ดไว้เดี๋ยวให้พวกคุณเลือกดีกว่าผู้โชคดี2คนนะฮะโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคนะฮะขอหน่อยฮะขอบอร์ดหน่อยครับขอบอร์ดหน่อยฮะ อ่า
น่าจะมีสัก100รางวัลเนาะจะให้ทุกคนเลยนะ
ผมว่า100อาจจะยังไม่พอนะ
ยังไม่พอ
เออ
มาสองอัน
อันนี้เราเลือกได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โชกุนใครจะเลือกดีปรึกษากันเองอะ ขอสองรางวัลขอสองคน ขอสองคนฮะขอให้ได้ขอให้โดนฮะแต่เรียนแจ้งก่อนว่าได้รับรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะ จะได้รับหลังจบงานนะครับที่จุดลงทะเบียนบริเวณด้านข้างเวทีนะครับฝั่งด้านนี้ได้เลยนะฮะ ด้านซ้ายมือของนุ้ยนะครับ นะฮะปรึกษากันอย่างจริงจังมากเลยนะฮะตรงนี้ เรียกได้ว่าประชุมเครียดเลยนะฮะสำหรับ PROXIE ยังไม่เคยมีการประชุมไหนที่เครียดเท่าการประชุมนี้มาก่อน
ผมวันนี้ครับ
เออ
ได้แล้วครับ
โอเคโอเคให้พี่ เอาคนแรกก่อนนะ ใครเขียนสีเหลืองไว้ ใครเขียนสีเหลืองไว้ สีเหลืองปะเนี่ย
สีเหลืองครับเหลืองครับ
ใช่
ผมได้แล้วครับผม
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะใครเขียนสีชมพูไว้ สำหรับผู้โชคดีท่านแรกครับนี่ขออนุญาตอ่านนะฮะเป็นตัวแทนอ่านนะครับ เปรียบ PROXIE เป็นเหมือนจักรเย็บผ้า because การได้มาชอบโอ้สายตาก็ไม่ค่อยดี แล้วเขาเขียนเล็ก
ช่วย
ช่วยพี่หน่อยได้ไหมอ่ะเขาเขียนเล็ก
นะครับเขาบอกว่าการได้มาชอบ PROXIE ทำให้ได้พบเจอคนใหม่ๆ ได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน และทำให้ได้เริ่มชอบและติดตามผลงานของ T-POP อีกหลายๆวง ว่าจริงๆแล้ว T-POP เห่งมากๆ PROXIE เป็นจุดเริ่มต้นในการเย็บผ้าผืนนี้ ผ้าผืนนี้คือประสบการณ์ใหม่ในการเป็น user
ยินดีด้วยฮะกับคุณใครที่เป็นเจ้าของ Post-it อันนี้ยกมือขึ้นครับ ดีใจด้วย คุณเอ่ยชื่อคุณ โอเคนะ ขอบคุณ PROXIE ครับให้ PROXIE ไปเตรียมตัวกับความพิเศษที่เตรียมมาสำหรับแฟนๆ BROTHER ด้วยนะฮะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือฮะ